เริ่ม
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้คือ EP 2 ของพิพิธภัณฑ์นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์มัมมี่ค่ะ
British Museum เองโอ้ทางเข้ายิ่งใหญ่อลังการ
มันเก่ามากเลยอ่ะ มันเก่าแก่มาก
เมื่อกี้ฝนตกด้วยนะ
ใช่แล้วขนลุกเลยกลัวมากเลย
ฝนตกเสร็จแล้วก็แดดออกเฉยเลยนะที่เนี่ย
ถูกต้องร้อนเฉยเลย แปลก
โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรข้างในนะทุกคนไปกันเลย
ไปกันมันไม่มีมัมมี่จริงนะคะ ถูก ค่ะ
เข้ามาแล้ว ใหญ่มากโอเคเราจะไปทางไหนก่อนดี
ข้างหน้าตรงนั้นฝั่ง ซ้ายค่ะ
โอเค ไป
ตรงนี้
โอ้ยนี่ map 2 ปอนด์ ไม่อะ
เอาแม่เบอร์2 ปอนด์
guidebook เท่าไหร่6 ปอนด์ เดี๋ยวไปดูดิ map 2 ปอนด์ guidebook 6 ปอนด์ โอเค เอา guidebook ดีกว่า
Thank you. นะคะแล้วก็มา Bye bye. map ก่อนนะคะ แต่ก็ต้องชำระเงินด้วยนะคะ
เขาไม่ให้แบบกัน
มาดูกัน
น้องแกปีขออีกนิดไกด์ค่ะ
ไหนคะมีไปที่ไหนบ้าง
หนูของหนู
มีแค่จะพึ่งนะ
ว้าว
นี่นะครับ map เป็นอย่างนี้
น่ากลัวนะ
เริ่มจากตรงนี้ lower floor ใช่
เพราะถ้าไม่มี map คือมันกว้างมาก
ground floor
โอ้ย
โอเค ตอนนี้มาอยู่ชั้น
3
3 มาดูอะไรคะ ชั้น 3 มีอะไร
อียิปต์ค่ะ
อารยธรรมอียิปต์โบราณ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของอียิปต์ก่อนอยู่ข้างในนู้นเลยข้างในนู้นเลย มีเกี๊ยวไหม วันนี้วันเสาร์มาเช็ค
ว้าว
ค่ะ
เอ้ยพ่อ
นี่ไง เจอสิ่งที่เด็กๆตามหา
ตัวมันนี่แล้วจริงๆเนี่ย
เด็กตามหามัมมี่ทุกค เป็นไงคะเจอมัมมี่โจจริงๆเลย
ของจริงเหรอ
อันนี้ของจำลอง
ถ้าของจริงก็คือน่ากลัว
จริงไม่มีแล้วมั้งแต่ว่าโลงน่าจะเป็นโลงจริง หรือว่าของจริง
อย่าพูดแบบนั้นเลยหนูว่าไม่ใช่แต่ว่าลองจริง
มาทางนี้มาลูกมา
ว่าถ้าคนจริงนี่ก็
มานี่ตรงนี้มีเยอะแยะ
แต่
นี่เห็นไหมที่โลงจริง มาดูทางนี้ลูก Sorry นี่คือมัมมี่ มัมมี่เวลาเขาเก็บก็จะทำอย่างนี้กันไหนลูก นี่คือโลงของมัมมี่สวยไหมคะ
น่ากลัว
คนนี้กลัวเหรอ กลัวไหม
คน เขาเอาคนจริงมาทำเป็นมัมมี่เหรอ
ใช่ มัมมี่ต้องใช้คนทำค่ะ
แล้วเขา เพราะอะไรเหรอ
เพราะเขาเป็นความเชื่อของเขาไงเขาจะได้ เก็บศพไว้
เขาอยากเป็นมัมมี่เหรอ
ใช่
แต่หนูไม่อยากเป็น
โอเค เดี๋ยวเราออกมาดูข้างนอกใหม่ คนอันนี้เป็นผ้านะ ผ้าสมัยอียิปต์
นี่
ของจริงเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
จริงเลย
ไม่จับ
ตามมา
คนเมื่อกี้น้องเกียวเห็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือนมัมมี่อ่ะ มัมมี่อ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเขาเอามัมมี่ใส่เข้าไปไว้ในนี้นะคะ มัมมี่จะเข้าไปอยู่ข้างใน นี่คือโลง
ทำไมจะทำ
เนี่ย เขา นี่คือโลงของมัมมี่ ใกล้ๆแต่นี่ของจริงนะ
ไม่ปลอมนะคะ เนี่ยไปไกลๆมัมมี่
โอเคเราไปดูต่อ อันนี้ที่เขาไปฝังพร้อมกับมัมมี่นะเนี่ย เยอะแยะเลยนะลูก บางคนก็เล็ก บางคนก็เป็นเด็กแต่บางคนก็เป็นผู้ใหญ่ ดูสิ
เต็มไปหมดเลยมัมมี่เต็ม
นี่คือมัมมี่จริงๆแล้วแหละ
พ่อเขาขอ
เดินไปเลยเดินไป มาทางนี้มา นี่ไงเห็นไหม
ตามอีกข้างนึงอ่ะ เดี๋ยวเราเหมือนลายไหมเนี่ย
นี่คือมัมมี่จริงๆเลยนะ
เฮ้ยเห็นโลงศพเบบี มีเด็กเล็กด้วยอ่ะ มีเบบีด้วยอ่ะ เบบีมีเบบีด้วยอ่ะทุกคน แบบ
นี่อ่ะ
นี่
อันนี้ที่เขาเอาฝังไปพร้อมกับมัมมี่นะทุกคน เด็ก
ทุกคนทำไมอะทุกคน
ๆเพื่อให้เขาเอาไปใช้ในชาติหน้าไงความเชื่อไง
โอ้
เหมือนเราเวลาเราเชงเม้งอะเชงเม้งหรือตรุษจีนเราก็เผากระดาษเผาเสื้อผ้าไปให้บรรพบุรุษเรา
นี่ไงคะ
นี่เขาก็ฝังไปพร้อมกับศพเลย
เนี่ยทุกคน
นี่มาดูมัมมี่เด็กนี่นี่ต้องเด็กแน่นอน
อันนี้เด็กกว่า
หรือว่าเป็นมัมมี่สัตว์
มีสัตว์ก็มีค่ะเป็นสัตว์เลี้ยง
โอเคหมดชั้นมัมมี่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นของ
ที่ห้า
ชั้นที่ 5 เป็นของอะไรนะเอเชีย
เอเชีย
โอค
เป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ไง
เป็นแบบเอเชียจีน
มีจีนญี่ปุ่น ประมาณนี้ไป
งั้นเดี๋ยวเราไปกันโอเคเดี๋ยวเจอกันชั้น5นะเช็คแค่ศิลปะญี่ปุ่น สมัยเก่า ยอด ทั้งหมดนี่ของจริงหมดเลยนะลูก
เฮ้ยอันนี้มีบ้าน เขาใส่ไว้ในตู้ ยังไม่มีมอมมี่เลย
อันนี้มีน่าจะเป็นรูปปั้น สวยมากถ่ายรูป
มาก
ได้
คู่อยู่นะ
ถ่ายเจ๊ไว้ ไปต่อไป โอเค นี่เมโสโปเตเมีย อ่ะเดี๋ยวเดิน เดินเดินนะเดี๋ยว
เมโสโปเตเมียเนี่ยก็คือสิ่งที่มาก่อน สิ่งที่มาของมัมมี่ค่ะ
อ่ะยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ลูก นี่สิงโต โอเคลงไปชั้นหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่
ชั้นศูนย์
ชั้นสูงนะคะ
ใช่ชั้นศูนย์
ที่จีน zero
Zero ground
ใช่จีนหรือเปล่าคะคุณพ่อ
Zero ค่ะ
หมายถึงว่าจีน
ไม่ใช่ อันนี้อารยธรรมอียิปต์
อียิปต์ล่ะ
ใช่
ของจีน
พวกของรูปปั้นอียิปต์รูปสฟิงซ์
ตรงนี้ไม่น่ากลัวทุกคน
ใช่ มันเป็นรูปปั้น
ไปถ่ายรูปกันทุกคน
ไปถ่ายรูปกัน
ไปลูก
มีเรือด้วยนะ เฮ้ย
เฮ้ยนี่อะไร
มัมมี่
อันนี้คือหลุมศพ ฟาโรห์น่าจะเป็นประมาณนี้หลุมศพฟาโรห์
ฟาโรห์คืออะไร
ฟาโรห์ก็คือกษัตริย์ ของอียิปต์สมัยก่อนเขาเรียกว่าฟาโรห์ ใช่ เขาจะมีโลงหินอยู่ข้างนอกก่อนแล้วก็จะมีโลงไม้อยู่ข้างใน อันนี้เป็นโลงหิน อยู่ข้างนอกเสร็จแล้วจะมีโลงไม้นี่ไงนี่ไงมาดูกันตรงนี้ นี่คือโลงหิน
เราชินกับหินมากเลยเราชอบหินไม้
นี่แหละคือโลง
ทำไม
ห้ามจับนะเดี๋ยวเขาไม่ให้จับนะครับ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็คือโลงหินที่เขาใส่โลงศพอีกทีนึงไง แล้วมันจะมีฝาปิดอยู่ด้านบน ข้างในจะมีโลงไม้ที่ใส่ ศพของฟาโรห์ มัมมี่อะไรเงี้ย
ฟาโรห์ตัวใหญ่ใหญ่
ไม่ใช่
ไม่เห็น
อันนี้คือฝาโลง ก็ปิดบน นั้น
ฝาโลงแบบของจีนนะคะ มันจะแบบนี้ สี่เหลี่ยมแล้วก็ มันก็จะมีรูปภาพของจีน
อ้าว
ก็จบไปแล้วนะคะกับที่ของ British
Museum
เย้
เป็นยังไงบ้างสนุกไหม
ร้อน
ร้อนเหรอคะ
ไม่มีแอร์
เขาไม่ค่อยเปิดแอร์เพราะว่าอากาศที่นี่มันหนาวเนาะ
ไม่หนาว
ข้างในนี้มันก็เลยอุ่นนิดนึง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแล้ววันนี้ค่ะแล้วบ๊ายบาย
เหนื่อยมากบาย